สวัสดีค่ะทุกคนพบพ้อกับแม่ใหญ่มาขออีกแล้วค่ะกับเพจ บี เอ็ม Channel นะคะ คณะกองกิ่งที่ทุกคนเห็นนี้นะคะก็คืองานบุญกฐินบ้านแม่ใหญ่มาขอค่ะทุกคนค่ะแถวบ้านไผยังมีอยู่บ่คะการตีกลองแบบนี้นะคะ แถวบ้านแม่ใหญ่เพิ่นยังมีอนุรักษ์ไว้อยู่ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะก็คือคณะขบวนนางรำคณะกองกิ่งของหมู่บ้านนะคะ
มื้อนี้มี
กฐินมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ มาถวายที่วัดหมู่บ้านนะคะนี่ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำของหมู่บ้านนะคะ ก็ร่วมมือร่วมใจกันจัดคณะต้อนรับนะคะ เป็นการรำค่ะ แบบอนุรักษ์นะคะ แล้วก็นี่ก็คือน้าหรือว่าตาของแม่ใหญ่มะขอนะคะกำลังจะบินโดรนค่ะทุกคนค่ะไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ <laughs> หายผู้ใหญ่ ร้อนมากเลยอ่ะ จ้า จ้า <laughs> มีแต่คนสวยๆ เลี้ยงเลี้ยง เหนียวเหนียว ยายตัน แล้ว แม่ผมไปรับ นี่เรา เราร้อนมาก รถ กฐิน ไปค่ะ
แต่ว่าวันนี้บรรยากาศอบอ้าวมากเลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นโดรนของคุณน้านะคะ เพิ่นบินขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนค่ะทุกคน ภาพสวยมาก ตอนนี้เราก็เคลื่อนขบวนมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่วัดศรีฐานค่ะ อยู่ที่บ้านนาหลวงค่ะ และนี่ก็คือหลวงตาของแม่ใหญ่มะขอเองค่ะ เป็นพี่ชายของคุณแม่นะคะ พี่ชายของคุณแม่แม่ใหญ่มะขอเองนะคะ นี่หลวงตาตาเลิศค่ะทุกคนค่ะ
ตา
นี่บรรยากาศที่วัดนะคะ ทุกคนเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว คือเห็นสมัยตะกี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยค่ะ บุญกฐินเพิ่นมาจากต่างจังหวัด มาจากกรุงเทพบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่บ่ค่อยได้เห็นแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวนี้บ้านเฮานะคะ ก็ยังมีผู้นำแล้วก็ชาวชุมชนนะคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมนี้ไว้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านทุกๆคนที่ร่วมมือร่วมใจ และนี่ก็คือโรงทานของน้องสาวค่ะทุกคนนี้ที่แม่ใหญ่ชอบไปซื้อส้มตำนะคะ
ที่
คือคนนี้เองค่ะ
แจกฟรีบอแจกฟรีบอ
ฟรีได้ไหมไง ให้ฟรีนะจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยคนสวยขอบคุณค่ะ แม่ก็มือสั่นแล้วค่ะ
ขบวนแห่ฟ้อนรำนะคะ ก็จะแห่รอบโบสถ์เป็นจำนวนสามรอบค่ะทุกคนค่ะ นี่นางรำก็สู้ชีวิตสุดๆเลยค่ะ มีแต่คนสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ บุ้ย พู้นนะ อ่า มีแต่คนแข็งแรงค่ะพี่น้อง บรรยากาศวันนี้แม่ใหญ่มาขอก็เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ และนี่ก็คือโรงทานไอศกรีมค่ะ ไอศกรีมในตำนานค่ะทุกคนค่ะ
บาท พันเดียว ไม่ถ้าตะให้ตะวินทำแล้วไปแจกเด็กน้อยเนี่ยเหมาเท่าไหร่ พันหนึ่ง เออ ไม่เอาแพง
สองสามปีคืนหลังยังแปดร้อยนะตอนนี้ขึ้นพัน
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะคะ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจค่ะทุกคนขอนั่งพักแป๊บค่ะ ขอบคุณค่ะ